ในการเสด็จเยือนครั้งนี้ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี จะทอดพระเนตรเทคนิคการเลี้ยงปลาคาร์ฟและการขยายพันธุ์ปลา โดยเทคโนโลยีใหม่ๆ ณ โอกาตะโคอีฟาร์ม จังหวัดฟุกุโอกะ ตามคำกราบทูลเชิญของบริษัทโอกาตะโคอีฟาร์ม จำกัด สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี จะเสด็จโดยเครื่องบินของสายการบินเจแปนแอร์ไลน์เที่ยวบินที่ เจ แอล ศูนย์สามสี่ ออกจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการ ในวันอังคารที่ สิบเก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาห้านาที และจะเสด็จกลับโดยเครื่องบินของสายการบินของสายการบินเจแปนแอร์ไลน์เที่ยวบินที่ เจ แอล ศูนย์สามหนึ่ง ถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการ ในวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบนาทีจึงขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกัน สำนักพระราชวัง สิบสอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก